ฟันบ้าเข้าไปทุกคนนะ ผมทำไมวะ จะเอา เอาไปทำอะไรหรือเปล่า หรือว่าต้นนี้เป็นต้นที่สามารถทำเป็นพวกยงพวกยาหรือเปล่ามันถึงฟันไปใช้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ รองเท้าใครก่อน แต่ว่าขาด เสียงมันใครสวดเลยทุกคนนะ ไม่สวดคาถาสักอย่างนะ กูว่าไง ทุกคนผมว่าละ มาถึงหาไอ้แค่คนนะ เจอไหม กูว่าต้องเป็นมัน เจอปะ เฮ้ย สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะพาพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะที่ดูคลิปผมกลับมาที่แคร่ทุกคนนะแคร่ที่ผมเคยเจอสิ่งแปลกๆเยอะแยะทุกคนนะ ที่มาแรก แค่นี้ผมเคยเจอเด็กคนหนึ่งมาเรียกผม ไม่ให้เรียกคนเหมือนมันมาเตือนว่าให้รีบออกจากป่า หรือว่าจากแค่นั้นเพราะว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีทุกคนเราก็รีบออกไปนะแล้วก็เด็กคนนั้น แล้วก็เด็กคนนั้นก็หายไปทุกคนนะ กิ่งไม้หักนะแล้วก็ครั้งต่อมาผมก็เหมือนจะมากับน้องต้นไม้หรือเปล่า เจอเหมือนคนแบบว่า ไม่รู้เป็นคนเร่ร่อนหรือว่าอะไรทุกคนนะทำตัวแปลกๆแล้วก็ เดินตามน้องออกมาตอนที่น้องยิงนกได้นี่ผมพยายามเล่าอ่าเป็นเรื่องเป็นราวก่อนนะให้พี่ได้ฟังแบบว่าที่มาที่บาที่มาที่ไปคืออะไรบ้างทุกคนนะ แล้วก็ครั้งล่าสุด ที่มาน้องต้นไม้ทุกคนนะไอ้ไม่รู้เป็นโจรป่าหรือเปล่า กางเกงสีขาวทุกคนกางเกงสีขาวแล้วก็เหมือนจะ ผ้าโพกหน้า ผมจำสีผ้าโพกหน้าไม่ได้แล้วก็มีใบไม้อะเหน็บหูพี่ ผมไม่รู้เป็นเป็นพวกโจรแบบว่ามีของติดตัวกันหรือเปล่าเป็นพวกของแบบ สามารถพรางกายได้หรือว่าพวกโจรป่าที่มีวิชาอาคมทุกคนนะ ไปเจอมันทุกคนนะมัน ขอ ปล้นของจากผมเลยที่จับน้องเป็นตัวประกันทุกคนนะรอบนี้ผมเลยมาคนเดียวทุกคนผมไม่อยากให้น้องมาเสี่ยงนะผมมาคนเดียวผมจะมาดูว่าผมมาเจอสิ่ง แปลกประหลาดอะไรอีกทุกคนนะจะมาดูว่าตรงแค่นั้นมันมีอะไรกันแน่คนมันถึงเจอสิ่งแปลกๆเยอะแยะทุกคนนะโอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง พี่แฝด วี สอง ให้ผมทีนะทุกคนนะไปถ้าพอมาไปที่แค่ที่ผมเคยไปกันทุกคนนะไปดูว่าจะเจออะไรหรือเปล่าไป ไปทุกคน ก็ เริ่มเดินทางแต่ ด้านล่างไปข้างบนนะ ก็ระหว่างทางก็เป็นร่องห้วยเก่า เป็นน้ำตกร้างหรือเปล่าน้ำตกเก่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า ลักษณะเหมือนเคยมี น้ำตกมาก่อนที่นี่นะ วันนี้อากาศมันนิ่งมาก แดดร้อนเปรี้ยงเลย แล้วก็ไม่มีลมสักแอะทุกคนนะ ตอนนี้ไม่มีลมเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีลมกี่เมื่อไหร่ ทุกคนครับอย่างที่เคยบอกทุกครั้ง ถ้าผมมาคนเดียว ผมจะไม่เสี่ยงสู้อะไรกับใครนะทุกคนนะ ถึงเจอใครหรือยังไงผมจะ ไม่ต่อกรไม่สู้นะ เพราะว่าผมจะเอาตัวเองให้รอดไว้ก่อน ถ้าผมเจออะไรผมก็จะพิสูจน์ว่ามันใช่อะไรหรือเปล่า ใช่จริงอย่างที่คิดหรือเปล่าอย่างนี้ทุกคนนะ แค่พิสูจน์เฉยๆ ไม่อยากสู้ไม่อยากทำให้ตัวเองต้องมาเสี่ยง ต้องมาตกอยู่ในอันตรายเกินไปทุกคนนะ ไม่รู้ว่าแค่ ที่เคยเจอเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทุกคน แค่เหมือนจะเคยเจอนายพรานมาใช้แคร่ตรงนั้นทุกคนนะ แล้วก็ เหมือนจะไม่ให้ผมขึ้นไปบนแคร่ ไม่รู้ว่ามัน ห้ามทำไม หรือว่าเป็นไร หรือว่ามีสิ่งอะไรที่ไม่ดีอยู่ตรงห้างหรือเปล่า ตรงแคร่หรือเปล่า มันไล่ผมออกไปแล้วจะเอาปืนยิงขู่ทุกคนนะ มันมาสองคน ครั้งนั้นผมจะมากับน้องต้นไม้ทุกคน สักครู่นะทุกคน ผมขอ นั่งดูตรงนี้ก่อน ผมเห็นมีรอยฟันไม้พี่ ไม่รู้ใครฟันรากโคนไม้ตรงนี้ทุกคน ต้นไม้ต้นเนี้ย มีคนฟันนะทุกคนนะใช่ปะ แล้วมันฟันลึกด้วยทุกคน ไม่รู้จะฟันทำไมลึกขนาดนั้น แล้วก็ร่องรอยเหมือนจะไม่นานนะพี่ใช่ไหม ร่องรอยการฟันเหมือนจะเพิ่งจะไม่นานมากเท่าไหร่ทุกคน ไม่รู้ว่าใครมาฟันยังไงทุกคนนะ เหมือนต้องมีคนฟันแน่ โอ้โห มันฟันบ้าเข้าไปทุกคนนะ ฟันทำไมวะ จะเอา เอาไปทำอะไรหรือเปล่า หรือว่าต้นนี้เป็นต้นที่สามารถทำเป็นพวกยงพวกยาหรือเปล่า มันถึงฟันไปใช้หรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ เดาไว้ก่อน ไปพี่ ไปกันต่อครับ นี่ครับ เจอจุดแรกครับ จุดที่ผิดปกติจุดแรกอะที่มีรอยฟันต้นไม้ที่แบบค่อนข้างจะลึก พอสมควรนะคนนะ ลึก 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 ลึกอยู่อะ เอาง่าย ฝนตกไปวันก่อนหรือเปล่าทำให้น้ำขังทุกคนนะ ร่องรอยน้ำขังฝนตกหรือเปล่านะ เริ่มดูรกกว่าเดิมนะเหมือนจะมีนู่นนี่ห้อยลงมาเยอะๆทุกคนนะ จากที่เคยมามันโล่งกว่านี้ แต่นี่มันจะรู้สึกรกกว่าเดิม เฮ้ยพี่พี่ รองเท้าใครก่อน แต่ว่าขาด รองเท้าใครก่อน มีคนมาที่นี่เหรอ มีคนเดินไปที่รองเท้าขาดแล้วก็ทิ้งรองเท้าไว้เลยทุกคน ร่องรอยจุดที่สองทุกคนนะ จุดที่เห็นว่าเป็นจุดที่ มัน ไม่ใช่จุดที่เกิดตามธรรมชาติอะ เป็นจุดที่เกิดการจากการสร้างขึ้นทุกคนนะ สองจุดละ ไม่รู้ว่าผมเจออะไรข้างหน้าทุกคนนะ แต่ทีนี้ พี่ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงไหม เสียงมันมีอะไรย่ำทุบทุบเนี่ย ดังทุบเลยพี่ ได้ยินใช่ไหม เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าไอ้คนเล่นไอ้โจรโจรที่มันใส่กางเกงสีขาวหรือเปล่า ใส่กางเกงสีขาวมันมีหรือเปล่าทุกคน หรือว่ามันพรางตัวแอบมองผมหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะออกมาผมก็ผมก็พร้อมมาทุกคนนะ ออกมาก็พร้อมจะฟันอะ มีดผมก็มีอาคมนะมันมีอาคมมีดผมก็มีอาคมนะมีดผมก็ฟันมันเข้าแค่นั้นทุกคนนะ เนี่ยทุกคนจะบอกว่าครั้งก่อน ครั้งก่อนที่ผม มากับน้องต้นไม้แล้ว ไอ้โจรกางเกงขาวทุกคนที่มันจะปล้นของผมอะ มันอยู่อย่างเงี้ย จุดนี้เลยทุกคน ซึ่งผม <coughs> ลงมาหามันข้างล่างแล้วน้องต้นไม้นั่งอยู่ข้างบนตรงนี้ยืนดูแล้วมันก็โผล่จากไหนมาไม่รู้ทุกคนนะโผล่มาข้างหลังน้องแล้วก็จับน้องล็อกคอไว้ แล้วมันก็เอามีดไม่รู้มีดหรืออะไรไม่ได้ล็อกคอเฉยมันไม่ได้พกมีดมันขอ สิ่งของจากผมอะไม่รู้เป็นอาวุธชิ้นไหนผมจำไม่ได้ ผมให้ไปชิ้นยังไม่ทันให้มันทียังไม่ทันจะให้มันทุกคน น้องต้นไม้กัดแขนมันทุกคนนะ น้องฉลาดมากทุกคนนะตัวรอดได้ นี่ไข่กบนี่หว่าทุกคน กบวางไข่ ไปต่อไปทุกคน ผมรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี รู้สึกเหมือนมีอะไรรอบๆผมอะทุกคน รู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างๆผมอะทำให้ผมรู้สึกแบบแปลกๆทุกคน รู้สึกก็เลยว่ามันแปลกมากเลยพี่ แล้วผมมาคนเดียวไงหรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่ามาคนเดียวอาจจะแบบคิดมากจนแบบระแวงไปเองหรือเปล่าทุกคน เฮ้ย อะไรวะ พูดไม่ทันจบคำเลยว่าระแวงไปเองหรือเปล่าคิดมากหรือเปล่า เสียงก้อนหินกระทบกันดังมาก ใช่วะ โอเคพี่ถ้าอย่างนี้มันเริ่มไม่ค่อยดีละ เดี๋ยวรีบลงไปที่แคร่ก่อน ไปหาจุดยึด จุด มั่นไว้ก่อน ไป เนี่ยผมได้ยินเสียงกบแกบกบแกบทุกคน มันมีอะไรตามผมมาสักอย่าง ผมหาดูรอบๆก่อนทุกคน ใครตามผมมาสักคนนะผมว่า ได้ยินเสียงใช่ไหม ใจเริ่มสั่นละตอนนี้ใจใจใจผมเริ่มสั่นแรงขึ้นละ มันต้องมี ต้องมีคนเห็นผมแล้วก็ตามกำลังตามผมอยู่ผมว่านะ ขอนั่งทำสมาธิฟังเสียงแป๊บนึงอะ ผมไม่อยากวู่วามเกินไปแล้วก็ ไม่รู้ว่าผมคิดมากไปหรือเปล่า เสียงมันมาหลายรอบมากเลยผมพยายามจะไม่ทักนะ หรือว่ามีอะไรแกล้งผมอยู่พวกกุมารทองหรือเปล่า ผมพยายามจะไม่ทักเสียงได้ยินเสียงทุกคนบางทีมันก็อดใจไม่ไหวอ่ะ มันต้องทักขึ้นมาทุกคน เออโหคนลืมละ ผมลืมเอาหนังสติ๊กอาคมของน้องต้นไม้มาทุกคน เอามาให้ไม่ได้คมทุกคน เจอปัญหาทุกคน รีบมาจนลืมของติดตัวที่สำคัญทุกคนโอ้ยเซ็งเลย ทุกคนอย่างน้อยก็มีอาคมหนึ่งอย่างคือมีดอาคมก็สามารถช่วยช่วยผมได้ทุกคนมีดอาคม ไปต่อทุกคน เริ่มสมาธิกลับมาละเริ่มมีสมาธิกลับมาละ ในนั่ง ทำสมาธิไปก็ว่าครับมีสติมากขึ้นนะทุกคน นิ่งมากขึ้น เสียงอะไรใครสวดอะไรวะ เสียงอะไรใครสวดอะไรทุกคนนะ ไม่สวดคาถาสักอย่างอะ กูว่าไง ทุกคนผมว่าละ มาถึงฮะไอ้แค่คนนะ เจอไหม กูว่าต้องเป็นมัน ผมว่าคิดละคิดในใจตั้งแต่แรกอะต้องเป็นมัน ไอ้ โจรที่มันปล้นผมครั้งก่อนอย่างต้นไม้ โจรกางเกงขาว มันทำพิธีแล้ววะ มันชักจะไปทำจุดทำพิธีวะเฮ้ย เฮ้ย มึง มึงที่ปล้นกูครั้งก่อนกับน้องต้นไม้อะมึงใช่ไหม ฮะ มึงเป็นใครวะ แล้วกูไปทำอะไรให้มึงแล้วมาปล้นพวกกูทำไมวะ
ออกไป ที่กู ออกไป
มันไม่ใช่ที่มึงมึงไม่ได้สร้างด้วยซ้ำ
ออกไป
เป็นใครวะแม่ง เป็นใครวะ
กูเป็นโจรมึงทำไม ฮะ
มึงเป็นโจรแล้วมึงมาจะมายุ่งทำไมนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ของมึง กูแจ้งตำรวจมาจับมึงอะ
กูจะหาตัวกูเจอเหรอฮะ
ทำไมมึงมีของหรือว่าไง ฮะ
อย่ามายุ่ง
มึงมีของหรือว่าไง
ไม่อยากตาย
กูยิงมึงท่องคาถาสักอย่างมึงมึงทำของเหรอหรือว่าไงหรือว่ามึงเป็นพวกโจรที่มีของ
มึงจะเอาอ่ะมึงจะเอาของมานะฮะ
กูไม่ยอมให้มึงมายึดที่คนอื่นอย่างนี้หรอก
ไป
เฮ้ย เชี่ย มันโยนให้ผม
ไป
ผมแม่งลืมเอาหนังสติ๊กมาทุกคนแม่งโคตรซวยเลย
ไป
ถ้าเอาหนังสติ๊กมายิงแม่งให้เละอย่างนั้นนะไม่ให้ออกมาอย่างนั้นเลย ให้มันหนีไปให้ไกลอย่างเงี้ย กูไม่ยอมให้มึงมา
โอ้ย
ยึดที่คนอื่นอย่างนี้หรอกนะ อืมอืมอืม
ออกไป
กูแจ้งตำรวจมาจับมึง
หัวมา ที่ว่ากูเจอ ฮ่า
มึงมีของกูก็มีของเหมือนกันนะมีดกูก็ลงอาคมมากูแทงกูฟันมึงเข้าแน่ๆแหละ
ฮ่าฮ่า กูไม่กลัว
มึง
ขึ้นมา
มึงเป็นคนบ้าหรือเปล่าความจริง
ขึ้นมา ขึ้นมา
ผมเรียกคนมาขึ้นมา ผม
อยากตายมึงขึ้นมา
มันไม่ ก็กล้า กลัวก็ไม่กล้าเสี่ยงกันไป มาคนเดียวก็ไม่อยากจะที่บอกบอกต้นคลิปไป แล้วผมไม่อยากจะเสี่ยงชีวิตเกินไปทุกคนนะมาคนเดียวแต่ตอนเนี้ย
มา อยากตายมึงขึ้นมา
ผมเจอมาแค่คนเดียวนะทุกคนนะไม่รู้ว่ามีกี่คนแต่ว่าตอนนี้ผมเจอคนเดียว
มา
เดี๋ยวผมมาตามคนมาช่วยดีกว่าทุกคนนะ จะดีกว่ามะ เอาไงดีวะทุกคนจะไปตามคนมาช่วยดีป่าวะ ก็ไปจะกลับมาอีกทีเจอมันหรือเปล่า ทุกคนมันทำพิธีอะไรวะ เนี่ยทุกคนเนี่ย คือพิธีกรรมมันนะ มันจะเอาใบไม้มาท่องคาถาอย่างนี้ทุกคนนะแล้วก็ ใช้เสียบข้างๆหูมัน คนเจอปะ ที่มันจะข้างก่อนของต้นไม้มาเอาเสียบหูข้างๆมันก็หายตัวได้ทุกคนงงมากนะ มันเริ่มจะทำพิธีสักอย่างแล้วนะ ผมต้องขัดขวางมันนี่พี่ ต้องขัดขวางมัน มึงจะทำไร ฮะ คิดว่าจะยอมมึงง่ายเหรอฮะ จะยอมมึงง่ายเหรอฮะ ครั้งก่อนมึงจะปล้นกูใช่ไหม
เจ้ากู
โมเจอกูเจอกูทุกคน กูไม่ได้กลัวมึงเลย กูไม่ได้กลัวมึงเลย นี่เฮ้ยมันลงมาวะพี่ ลงมา มา คนลงมาคนลงมา เฮ้ยมันตามผมมา ตามผมมาตามผมมา เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ย ไหนวะ พี่ทุกคน หายไปไหนวะ ได้ยินแค่เสียงไม่เจอตัวทุกคน ไปไหนวะ เฮ้ยพี่พี่มันล่องหนได้เหรอวะ มันหายตัวได้เหรอทุกคน ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยมันโผล่นี่แล้วทุกคน มันโผล่แล้วทุกคนมันโผล่แล้ว ไปยังวะ มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว บอกตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน นี่วะ เจอทุกคนเจอปะ แอบซุ่มมองผมอยู่ทุกคนนะใช่ไหมใช่ไหม มึงแค่กูโง่กูเจอมึงไอ้ควาย กูไม่ยอมให้มึงปล้นง่ายๆหรอกกูจะไปเรียกพวกมาช่วยจับมึงแล้วก็เรียกตำรวจมาจับมึงด้วย
มา
มามามา
มึงมา
ชิว
มาพวกมึงมา
มามา มา มามา ผมไม่อยากเสี่ยงครับผมมาคนเดียวทุกคนนะถ้าผมเดินขึ้นมาไม่มีใครเห็นผมแน่ทุกคน มา ตามมาดิ พามันไปเข้าคุกมาดิมาตามมา ทุกคนตามมาทุกคนตามมาไม่กลัว
ออกมา ท้ากูไม่เหรอฮะ
อืม มามา มา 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 มาดิ มา อะไรวะ เชี่ยยันไกลยังวะ แข็งแรงมากพี่ มันอยู่ที่ฝั่งโยนมาทุกคนโคตรไกลเลยพี่นะ โอ้ แข็งแรงยังวะ โยนมั่งโยนมั่งโยนมั่งโยนใช่ปะ อืม เชี่ยไม่กลัวเลยวะ พี่ไม่กลัวเลยพี่ เฮ้ยเชี่ยมาไงวะเอ้ย ไม่กลัวเลยพี่ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรวะ เอ้าทำยังไงวะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ไปไหนวะ ทุกคนไม่ใช่ไปไหนวะ เชี่ยวะ เฮ้ย หายไปไหนวะทุกคน เอ้า โหทุกคนเร็วมากพี่พี่ นู่น โผล่อยู่บนหินแล้วทุกคน เมื่อกี้อยู่นี่อยู่เลย โผล่ดูแล้วทุกคนเจอปะ ไววะทุกคนโคตรไวเลย มึงอย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนได้เปล่าวะมึงอยู่ของมึงได้เปล่าวะเฮ้ย
กูจะปล้น
กูจะมึงจะไปขโมยไหมไม่ใช่ของมึง
กูจะเอาทุกอย่าง
จะปล้นทำไมเขาไม่ทำความเดือดร้อนให้มึงเลยให้คนอื่นเดือดร้อนทำไม
กูจะปล้น
ตอนนี้ต้องต้องหาคนมาช่วยแล้วทุกคน มีโจรอยู่แถวนี้ทุกคนนะเป็นโจรที่มีวิชาอาคมด้วยทุกคนนะ มันมาจะมามันทำคาถาแล้วทำคาถาแล้ว คาถาใช่ไหม ทำคาถาใช่ไหม ได้จะจัดการมึง คาถาใช่ไหมฮะ ฮะ ไอ้ ใช่ไหม เอาไว้มันเล่นของมันเล่นของนะ ใช่ปะใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วคน มาแล้วมาแล้ว วิ่งโคตรไวเลยพี่ อยู่นี่แล้วทุกคนอยู่นี่แล้ว นี่ผมสู้ไม่ไหวแน่มันไวมากวิชาอาคมมันก็มี มีดอาคมผมไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปตามเพื่อนมันก่อนทุกคนนะแล้วก็จะตามจะจะโทรแจ้งตำรวจทุกคนนะ มึงรอก่อนนะกูมาอีกแน่
มา มา
มันคลั่งมันคลั่ง มันคลั่งพอกลับไปตามเพื่อนกันทุกคนนะมันคลั่งแล้วมันคลั่งแล้ว